เดียวตัวเดียวเฮ็ดจังไดพ่อ
ทำเอา
ทำเอานะครับสโลแกนพ่อเพิ่นนะครับผม
ใช่ละคือบ่มีว่างั้น
พ่อบ่ได้จับเด้นี่นี่เห็นป่ะครับ26นี่ เห็นป่ะครับสูตรของพ่อนี่
เออ นี่นี่นี่
อ่า
3 2 3 4 อันนี้มันสูตรเดียวกัน
2 3 4 069ถ้าจับใส่กันก็จะเป็น
มันมาดึงนี่แล้วนี่
26
โอ
เอาพ่อฮะพ่อ
้ ยโอ้ย
พ่อสวัสดีครับ
หวัดดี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 
สวัสดีค่ะ
โอ้ย นี่มันสูตรเดียวกันนี่
แมนไอชุดถ้าพ่อจับเต็มชุดก็จะมี26นะพี่น้องเด้อนะครับ แต่ชุดนี้พ่อไม่ได้จับให้บ่าวเท่านะครับ เพราะว่าเอาแคนแคน
ไง
เอาน้อยๆ
โอ้
เพราะว่า
เขียนได้ยะ
พ่อเพิ่นเขียนให้เต็มชุด FC ก็ว่าหลาย
เนาะอยากได้ตัวเดียวเฮ็ดเอาเฮ็ดเอา
อยากได้ตัวเดียวนะครับคำนวณเองนะครับสโลแกนพ่อศักดิ์
โอ้ยเอาเปิดเปิด
เอาเปิดพมังกัง
เปิดมาเปิดมา
โอ้ตะวันแม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อสูตรพ่อศักดิ์เนี่ยนะครับ
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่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  อันนี้
อันไหนพ่อ
019งวดก่อนศูนย์ขนาดส้นกัน0 3 4
งวดใดนี่พ่อ
งวด
งวด 03งวดนั้นพ่อไก่03ตรงๆอยู่แล้วงวด 03น่ะ
03 เออเนาะเนาะมันเออ
บ่ต้องเฮ็ดดอกย้อนหลังบ่ต้องเฮ็ด
งวด แม่เฮ็ดเดี๋ยวสองงวดว่างันนี่2 3 4 0แต่ว่ามัน690คือเขา
2 3 4 069
069
งวดที่แล้ว เข้า 26นี่
เนี่ย
พ่อเฮ็ดให้พ่อเขียนให้เบิ่งอยู่นี่
เออนี่นี่
แต่ว่าพ่อคือบ่จับนี่
นี่ มันเอา เนาะ
โอ้ยนี่แม่พ่อไปจับให้แค่3คู่
ดับสองสาม
ดับ 2ปูบ่
สองบ่มา
<laughs> สองบ่มา นี่ท่านผู้ชมพ่อเพิ่นว่าถ้ามักกระจับเอาเด้อนี่ พ่อเพิ่นได้จับแค่03แล้วก็63นี่เห็นไหมครับ03จับแค่นี้กับ93ไปเด่นที่3ถ้าเด่น2นี่อาญะเลยเนาะพ่อเนาะ
เนาะแมนแมน้
โอ ยโอ้ยถ้าเด่น2นี่อาญะเลยท่านผู้ชม
อัน1 เมษาเนาะ
1 เมษาครับพ่อ
1 เมษายน012
ครับ ครับ
069
ครับ
เด่นที่ศูนย์
งวดนี้เด่นที่0
เด่นที่ศูนย์แต
ครับ
่ว่าบาทในสูตรหนึ่งบ่ ศูนย์หายตับ อันนี้เป็นเลข ติดบนซุ่มนี่
ครับ
ไปได้ทั้ง10ทั้งหน่วย
ติดบน
นี่ อันนี้มูนี่คือกัน
เป็นได้ทั้ง 10 และหน่วย
แม่นมันต้องกลับเพราะว่ามันสิเก้าตัวเนาะ
ค่ะ
3 3 9 9 18ตัว
ครับ
ที่นี่บาทนี้เด่นมาแล้วเด่นมาแล้ว เด่นบน
149ยังว่าหลักใด149หลักใด
ตัวล่อหยังนี่ล่อหยังนี่ล่อลอยล่อลอย
หลักร้อยหลักร้อย149เหลือ
ว่าเป็นล้อล่าง
เหลือหนึ่งกับสี่
ล่อมันคนละล่อล่อล่างกันล่อลิง
จักแล้ว หนูนึกว่ามันล้อล่างเพิ่นไทยแท้ล้อร้อย
ล่อลูกก็มี 61โอ้
416
สามตัวใส่หลักร้อย
เอาเม็ดเดียวไปเล่นเอา
สาธุให้มันออกบ่เด้อพ่อตัวนี้
161 461เม็ดเดียว61
เม็ดเดียวไปเล่น
โอ้
โอ้เอาเม็ดเดียวไปเลยตัวนี้พ่อ
ตัวนี้บ่ต้องเฮ็ด
ครับ
เพราะว่าตัดไปแล้ว เอาสองตัวสองตัวไปเล่น
ครับ ครับ
สรุปย่อๆ
คือเด่นศูนย์คือว่ามีจับศูนย์พ่อ
บ่เอาครับ
บ่เอา
บ่เอา เอาหก
เคยเป็นเคยเป็น
จับ 61
แมน
90 60นี่บ่จับ
แมนบ่จับ
เอาใส่61เม็ดเดียว
เอาเม็ดเดียวไปเล่น
โอ้
เอาหนึ่งกับบ่สิเป็นจังซี่โลด
91
หกหก
6
บ่มาเก้าเก้ามันสิโยงมาพี่หกหนึ่ง
อันนี้ 61
หกหนึ่งเก้าหนึ่งก็บ่เอา
ครับบนเม็ดเดียว ล่างดิพ่อบัดนี้
มั่นใจบ่พ่อ61นี่
มั่นใจ
มั่นใจเลยแม่นบ่
โอ้อยากได้เม็ดเดียวจัดให้เลยตัวนี้
อยากได้เม็ดเดียวจัดให้
เอาท่านผู้ชม
งวดนี้พ่อซักจัดให้ได้อพี่น้องเด้อ
เน้น61เม็ดเดียว
ถามกันเขามาหลายว่าอยากได้เม็ดเดียวไม่ต้องทำเอง จัดให้งวดนี้ ล่าง
ละมันคือมีหัว มันอยากเด่งอยากเด่นอยากดังแต่ว่ายังมีหัว
<laughs> โอ้
โคตรเนาะสลาอยาก
23
เด่นอยากดังมีหัวสลา
25 27 43 45 47โอ้
นั่นแล้ว
ล่างนี่คือหางเบาเถอะพ่อ
เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดให้สั้นๆลง
<laughs> 65 67ตัด67ตัด45ตัด23 25 27 47 63 65 43นี่เป็นยังไงพ่อ43เนี่ย
โอ้43ก็มี
อืม
43
ครับ เน้นคักๆชุดล่างนะครับเน้นคักๆคือ47ได้พี่น้องเด้อ ชุดล่างนะครับตัดแล้วจะเหลือ2 5 2 7 4 3 4 7 6 3 6 5เน้น47นะครับท่านผู้ชมชุดล่างของพ่อศักดิ์ ชุดบนเม็ดเดียว นะครับ61แบบมีเสียงเลยได้พี่น้องเด้อนะครับเพิ่นกำลังทำงานนะครับอาจจะเสียงดังแน่ นะครับ บนนี่61เม็ดเดียวพ่อ
หนึ่งเม็ดเดียว
โอ้61เม็ดเดียว ชุดล่างเนี่ยพ่อ มักตัวไหน คือหลายตัวแท้
คือตัดสามละซุ่มมัน
23 25 27 43 45 47 63 65 67มีหลัก2หลัก4หลัก6
หลักสิบนี่สอง
ครับ
สองสี่หก <coughs> หลักหน่วยกับ3 5 7
ครับ
จับคู่กัน ออกรอบนี่
ครับ
อาญะ
เน้นตัวไหนพ่อเน้นเนี่ย ล่างเนี่ย
ท่อกันบ่ได้เน้น <coughs> แต่ว่ากับตัวร้ายกับตัวนี่
ครับ
ตัว47
ครับ
63
ครับ
63 43
ครับ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
ตัวเน้น
แม่น <coughs> ตัวซื้อหลายกว่าหมู่
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ซื้อ5 บาทตัวนี้ซุมนั้นตัวละสอง
คือเม็ดบนนี่คือมั่นใจแต่พ่อนี่เม็ดเดียวเนี่ย
เนาะ
มั่นใจคักเล่นบนเนี่ย
กลับบ่ค่ะพ่อนี่
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
โอ
กลับ
ตรงๆเลยแม่
้
ถือว่าผิด
นบ่ค่ะ
กลับถือว่าผิด
อืม
61เม็ดเดียวนี่ครับสูตรพ่อเพิ่นขึ้นนี่ครับ
61 61เม็ดเดียว
012กับ069พ่อเพิ่นจับ
61
61ผู้ใดมัก60ได้ป่ะพ่อ
60มักก็ได้อยู่แต่ว่าบ่น่าเฮ็ดเบิ่งแล้วบ่น่านะ 60แต่นี่อันนี้ดีนี่ใช่ล่ะใช่ล่ะนี่หลักร้อยดี
คือมา61เม็ดเดียว ครับ หลักร้อย1กับ4นะครับผม
งวดก่อนนี่5กับ6 5กับ6ก็มา6
ครับ งวดนี้มั่นใจนี่เลยหลักร้อย
แม่นขั้นเคียงสองตัวเอาไปใส่ผู้ใดเฮ็ดได้
ครับ
เอา1กับ4 ไป
เอา 1กับ4ไปใส่งวดที่แล้วหลักร้อยได้ตัวไหนก็พ่อ
ไปใส่ 5กับ6
หลักร้อยได้5กับ6
5กับ6
ร้อยงวดที่แล้ว
มา6กะยะ
โอ้
งวดนี้1กับ4
แม่นแม่น1กับ 4งวดนี้
เอาท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับงวดนี้นะครับหลักร้อยพ่อศักดิ์นะครับหลักร้อย นะครับ หลักร้อยได้พี่น้องได้เขียนให้ FC เพิ่นดีๆกันว่า ครับผม หลักร้อย1กับ4นะครับ งวดที่แล้วพอเพิ่นได้หากับ6นะครับ1กับ400บาวเถาเขียนให้ได้อพี่น้องเด้อ นะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับพ่อศักดิ์นะครับเลขนอนมาของแท้นะครับของจริงต้องที่นี่ที่เดียวนะครับท่านผู้ชม <laughs> ต้องที่วัดปู่40นะพี่น้องเด้อ
<coughs> วัดปู่40ที่นี่ที่เดียว
นะครับ บน 61เม็ดเดียวนะครับจับหลักร้อยใส่161 461เน้นให้เม็ดเดียวนะครับหลักร้อย1กับ4ชุดล่างนะครับ23 25 27 43 45 47 63 65 67ตัด23ตัด45ตัด67เหลือเน้น47นะครับผม เน้นคือ47นะครับตัวรอง63 65นะครับผม25 27 43แคปหน้าจอท่านผู้ชมมีตัวไหนเพิ่มเติมป่ะ
อันนั้นปากกาปากกา
เพิ่มเติมป่ะ
หลักหน่วยหลักหน่วยบน
หน่วยบน
หลักหน่วยบน 1 3อหย่างล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใส่วะ <coughs> ใส่นอเนาะ โอ้ยมันบ่อยู่นี่หลักหน่วยบนเขียน
หลักหน่วยเสียบ่พ่อ
หลักหน่วยเสีย เอา
บ่เห็นจ้อย
เวียนจ่อย
1กับ3บอกว่าหลักหน่วย
บ่มัน หนึ่ง
136บ่
บ่15 1 159
หลักหน่วย159
159
159จังได๋คือเป็น4พ่อ
เอา โอ้ย หน่วยบน
ครับ
มันยังตัวเดียวนี่
ครับเหลือหนึ่งตัวเดียว
เหลือหนึ่งตัวเดียว
ท่านผู้ชมนะครับผม
159
หลักหน่วย1359 มี 3บ่พ่อี
ดีพร้อมด พร้อม
มี3บ่
สามมาเบิ่งอยู่นี่มันบ่มีแล้ว <coughs> มันสิเป็น
เป็น 159
เก้าก็บ่มีสามก็บ่มีห้าก็บ่มา
159หน่วยบน
หาก็บ่มาโอ้ยเม็ดเดียวเม็ดเดียว
ท่านผู้ชม เป็น159 หน่วยบนนะท่านผู้ชมเด้อ
เม็ดเดียวเม็ดเดียว
นะครับผมเม็ดเดียว61
เม็ดเดียว61
เอาขอบคุณพ่อศักดิ์นะพ่อเนาะ
อายะอายะ
ให้เฮงๆให้ได้โชคก่อนปีใหม่ได้ไอ้ก่อนสงกรานต์ท่านผู้ชม
วันสงกรานต์
1 เมษายน 2567ก็ปีใหม่เด้อพ่อเนาะ
สัวที่ฮอดสงกรานต์ยังอีกบ่ยังอีกจักงวดบ่
ปีใหม่ไทย
บ่ยังแล้วพ่อ
บ่แล้วพ่อ
ที่โอ้งวดนี้งวดนี้เอารวยรวยใส่สงกรานต์
<laughs>
ขอบคุณครับพ่อสวัสดีครับ
ค่ะสาธุค่ะพ่อ
รวยใส่สงกรานต์
ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
รวยรวยเอาไป